สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Dew freestyle นะครับวันนี้เรามีเมนูอาหารมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่เลยนะครับ ขวามือคือผัดพริกแกงถั่วหมูชิ้นนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็คือหมูทอดนะครับ แล้วก็ด้านบนก็คือน้ำพริกกะปิเราไปกินพร้อมๆกัน สวัสดีครับ มาพบกับผม Dew freestyle นะครับ
สวัสดีครับฤดี Channel พรดา Channel นะครับ เดี๋ยวขึ้นชื่อช่องให้นะ มากินข้าวกัน
วันนี้เมนูอะไรครับ เมนูอะไรครับวันนี้
มีน้ำพริกกะปิเก่าที่เหลือไว้เมื่อวานนะเพื่อนๆนะ นี่ แล้วก็หมูทอดเฉยๆนะครับไปกินกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็มีถั่วฝักยาวผัดพริกแกงครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เน้นๆเลยนะตำพริกแกงเองเพื่อนๆ
ชอบมากเลยเมนูเนี้ย
มากินกันมากินกันหิวแล้วเพื่อนๆเห็นอาหารชัดไหม
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ บรรยายไม่ถูกเลย คือแบบพริกแกงดีมากนี่ตำเองด้วยพริกแกง
ก็ตำเองตลอดแหละซื้อทำไม
ผมบอกว่าพริกแกงแตกละเอียดมากเลยครับแล้วก็เผ็ดจัดจ้าน ถั่วนะครับกำลังดีเลยกำลังกรอบ ไม่ได้เกินเกินไป กรอบอร่อย ลองหมูทอดครับ อือหือ เยี่ยมมากเลย อร่อย ใครสอนทำกับข้าว
อ่า
ใครสอนทำกับข้าว
ทำเอง
มันต้องมีคนสอนดิ
อืม
ดูจาก YouTube หรืออะไร อร่อยไหมครับ ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะ
พี่ทำกับข้าวพี่ไม่เคยตวงไม่เคยผมทำกับข้าวแล้วเพื่อนนะผมไม่เคยตวงไม่เคยวัดทำตามรสมือเราเลยเพื่อนๆน้ำหนักมือเราเลย
อืม
เราอยากให้ออกมาแบบไหน
เขาเรียกว่าใช้จิตวิญญาณใช่ไหม ถูกไหม
ถูกต้อง
บางคนมีสูตรเนาะอย่างดีเลยทำออกมารสชาติคนละเรื่องเลย บางคนนะครับ อันนี้คือไม่ได้อวยนะอร่อยจริงๆครับท่านผู้ชมสุดยอดฝีมือเลย
มันอยู่ที่เราว่าเราจะปรุงแบบไหน
ถ้าถ้าไม่อร่อย ไม่เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยเลย ถ้าอร่อยก็ก็กินไม่อร่อยก็ไม่อร่อย ไม่อร่อยเราก็จะบอกตรงนี้เลยไม่โกหกนะครับ
เอาน้ำพริกกะปิมาทำไมทำไมไม่กิน ถ้ากินก็แบบ
เดี๋ยว กินได้ก่อนพริกแกง
มันหลายอย่างแล้วมันไม่เข้ากันเลย
มันเข้ากับอันนี้ไหมหมู
อืม
พริกกะปิเมื่อวานลองดูก่อน อร่อย
หมักหมูยังไงให้อร่อยนะไม่รู้นะ หั่นเป็นชิ้นแล้วแต่เราเลย นะครับ ชูรส รสดีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลหมักไว้ครึ่งชั่วโมงเพื่อนๆต่อให้หนาเท่าไหร่ รสชาติจะออกมาดีมาก อร่อยปะล่ะ
มาก นี่นะครับ มาครับมาครับ
โขกพี่แกบอกว่า มือด้านมือชาเลยเพื่อนให้ละเอียดเลยอะ ถ้าปั่นมันก็จะไม่รสชาติอะเพื่อนๆ
เข้มข้นเผ็ดร้อน
ฟินมากเพื่อนๆกินจนเงียบเลยนะ
สุดยอด เอาน้ำ
นะครับ
เอาข้าวไหม
นิดนึง
ของมันดีครับอร่อย มา ครับพี่หนึ่ง
จะพี่นึง มาละ ที่ไม่ถ่ายตอนการทำกับข้าวให้ดูนะเพื่อนๆนะเพราะว่าผมคนเวลาทำกับข้าวผมชอบถอดเสื้อทำกับข้าวเพื่อนๆถ้าถ่ายมันมันไม่สะดวกนะเพื่อนๆนะ มาดูตอนเรากินดีกว่านะเพื่อนนะ
เดี๋ยวหลังจะย่อเข้าไปในครัวดีไหม แอบเข้าไปถ่าย
น่าเกลียด ถอดเสื้ออยู่
เขาได้รู้ไงว่าเราเป็นแม่ศรีเรือนทำอาหารทุกวันทุกวัน
นะครับ อร่อยมากเพื่อนๆ
เยี่ยมยอดกระเทียมดอง ไม่มีกระเทียมดอง มีแต่พริกแกง
ไม่มีช้อนกลางนะเพื่อนนะอยู่กันสองคน ผมตักแบ่งไปให้แม่แล้วนะเพื่อนๆนะเราเลยใช้ช้อนกันสองคนนี่แหละไม่รังเกียจกันจ้ะ
ขอบคุณครับ
จะรังเกียจใช่ไหม
ไม่
อืม
ไม่ทานแล้วไม่ใช่ ก็ตักมาแล้ว
ลองทำกินกันดูนะครับ
ชอบหมูอ่ะ อืมอร่อย
มันก็ดูน้ำพริกแกงละเอียดละเอียด แต่
พริกแกงแตกตัวดีมากนะ
ปิดคลิปก่อนนะเดี๋ยวให้กินต่อนานๆละสงสารคนดู
ยั่วๆใครอยากกินก็ลองซื้อทำดูนะครับไม่ยาก อยู่ที่รสชาติอาหารนะครับของแต่ละคนบางคนก็มีเทคนิคแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะก็มีหมูทอดแล้วก็ พริกแกงถั่วหมูชิ้นแล้วก็น้ำพริกกะปิ ครับมีอะไรฝากคุณผู้ชมไหมครับ
อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่ฤดี Channel กับพลดา Channel นะครับ
อร่อย <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมกับฤดี Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ